พวกเราจัดทำเพจให้ความรู้ และจัดกิจกรรมให้ทุกคนร่วมกันพูดคุยหรือที่เรียกว่า คลับเฮาส์ ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการ Corruption ภายในสถานศึกษา และจัดกิจกรรมการแข่งขันทำโปสเตอร์อีกด้วย พวกเราอยากให้ทุกคนรู้เรื่องนี้มากขึ้น ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้าม จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับ ปัญหาการ Corruption ภายในสถานศึกษา เป็นปัญหาที่มีมาอย่างช้านานจนฝังรากลึก ปัญหานี้ทำให้คนส่วนใหญ่มองว่าการทุจริตเป็นเรื่องปกติ จนกลายเป็นความเคยชินในสังคม เช่น การทุจริตค่าอาหารกลางวันนักเรียน และนมโรงเรียนที่ไม่ได้มาตรฐาน ล้วนเป็นปัญหาที่ไม่เป็นธรรมแก่นักเรียน และคนส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามปัญหาเหล่านี้ และไม่รู้ว่าปัญหานี้แหละ คือการทุจริต Corruption ที่กำลังเกิดขึ้น นั่นทำให้โครงการเรามีวัตถุประสงค์เพื่อ กระจายข่าวสารแก่นักเรียน ให้นักเรียนรู้เท่าทัน และตระหนักถึงปัญหาการ Corruption ที่เกิดขึ้น และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เนื่องจากติดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นั่นจึงทำให้กิจกรรมของพวกเราเป็นออนไลน์ทั้งหมด โดยพวกเรามีช่องทางการกระจายข่าวสาร 2 ช่องทาง ทั้งทาง Facebook และ Instagram กิจกรรมที่ดำเนินก็จะมีการพูดคุยใน Clubhouse กับแขกรับเชิญ
คือสังคมไทยอะมันเป็นการแข่งขันครับผมที่เราจบไปแล้วอะเรามีงานทำถ้าเราแข่งขันสำเร็จอันเนี้ยผมยอมรับว่ามันอาจจะเป็นหนทางเดียวที่เด็กไทยอาจจะเป็นวิบากกรรมอะที่เด็กไทยอาจจะต้องเจอ
และยังมีกิจกรรมการแข่งขันโปสเตอร์ชิงเงินรางวัล
คือได้ทราบถึงปัญหาของการ Corruption สาเหตุการเกิด Corruption ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่เกิดเป็นปัญหาอย่างมาก ก็ช่วงแรกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการประสานงาน แต่พวกเราก็ได้แก้ไขปัญหาเหล่านั้นแล้วค่ะ โดยการที่ว่าเราได้แบ่งงานแล้วก็ กระจายแบ่งคนตามหัวข้อตามงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายในหน้าที่นั้นๆ แล้วก็จะกำหนดวันเวลาเนื้อหา แล้วก็เอามาร่วมกันพูดคุยกัน ปรับเปลี่ยนความคิดเห็นช่วยกันแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จค่ะ คือ หนึ่งเลยก็คือ เวลา เวลาของพวกเราก็จะไม่ค่อยตรงกันก็ทำให้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะในการที่ว่าเราจะคุยงานกันได้ช่วงตอนไหนช่วงไหนที่แบบจะสามารถประสานงานกันได้ทำงานกันได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะสองก็คือ เพื่อนๆบางคนก็ไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็อาจจะเป็น จุดสำคัญนิดนึงที่ทำให้การดำเนินงานของเราเนี่ยล่าช้าไปนะคะแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ได้แก้ปัญหาค่ะโดยการที่มาพูดคุยกันบ่อยๆ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันปรับเปลี่ยนกันจนทำงานออกมาได้สำเร็จค่ะ